คันนี้เครื่องคาบูนะครับ ลูกค้าจะมาแปลงเป็นหัวฉีด แต่ตอนนี้รถสตาร์ทไม่ติดแล้ว นะครับ รถสตาร์ทไม่ติดแล้ว เดี๋ยวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว แปลงเป็นหัวฉีดกันไปเลยนะครับ เอ่อ เอาชุดสายไฟหัวฉีดมาใส่ แต่เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมต่างๆ เราแค่เอาอุปกรณ์หัวฉีด นะครับ อุปกรณ์หัวฉีดก็คือพวกท่อ ไอ ดี พวกสายไฟอะไรเงี้ยมาใส่นะครับ เครื่องแต่เป็นเครื่องเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้ามาให้ผมดูแลนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ชุดสายไฟก็ต้องเอาเกียร์ออโต้มาใส่ด้วยนะครับ ชุดสายไฟมันจะมีเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานะครับ ถ้าลูกค้าอยากมาให้ผมดูแลหรืออยากมาแปลงหัวฉีดเนี่ย เดี๋ยว ต้องบอกผมสักนิดนึง เกียร์ธรรมดาหรือออโต้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวรื้อกันนะครับว่า detail มันก็ต้องมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เอ่อ ถลกออกหมดแล้วนะครับ อันนี้ออกหมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวท่อไอเสียก็ ฝังออกซิเจนเซนเซอร์ให้นะครับ แล้วก็สายไฟ นะครับ สายไฟก็ กำลังจะปลดละ จะออกมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับผม จะออกมาเป็นชุดแบบนี้เลย แล้วก็คาบูก็วางอยู่นี่นะครับ พวกชุดคาบู นะครับ อันนี้เอามันติดหน่อย ก็เลยต้องถอดไอ ตัวนี้ออกมานะครับ พัดลมนะครับ มันติดหน่อย ติดตรงมอเตอร์นะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ คันนี้มันเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สายไฟบอกตำแหน่งเกียร์ เราก็ต้องรื้อแบบนี้นะครับ เพื่อเอาไฟตำแหน่ง เกียร์นะครับ เอามายัดไว้ ที่เดิม นะครับ ไอไฟ บอกส่องส่องนะครับ เราก็ ถลกออกมา เราก็ไม่ได้ต้องตัดสายไฟอะไรของเขาทั้งเส้นนะครับ ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ถลกออกแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาสายไฟชุดใหม่ ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ มันจะถอดออกยากนิดนึง เราก็ต้องถลกแบบนี้นะครับ ว่าปลั๊กมันซ่อนอยู่ข้างในนี้ นะครับงั้นก็มีวิธีนึงก็ต้องตัดต่อนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ตัดต่อ นะครับ แล้วก็หม้อลมเบรกนะครับ ก็ต้องคลายน็อตด้านในอีกนะครับ เพราะว่าเออสายไฟเดิมของเขาจะพาดมา ซ่อนไว้ข้างในนี้เลยนะ ซ่อนมาไว้ข้างในนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะดึงออกได้ เพราะมันติดปลั๊ก ต่างๆ อะไรพวกเนี้ย เนี่ยปลั๊กพวกเนี้ยมันติดนะครับ เราก็ต้องถอด หม้อลมเบรกออกมานิดนึงนะครับ เพื่ออา ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ชุดสายไฟไม่ได้ตัดต่อนะครับ อันนี้ชุดที่ผมบอกนะครับ ที่มันอยู่ตรงตำแหน่งเกียร์ นะครับ ที่ผมลืมเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ปลั๊กด้านในที่ไม่ได้ตัดต่อนะครับ เส้นนี้ก็ไม่ได้ตัดต่อ อันนี้ชุด หัวฉีดนะ ชุดหัวฉีดนะครับ นี่ปลั๊กต่างๆนะครับ เดี๋ยวไล่เก็บ พันสายไฟให้ใหม่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับชุดสายไฟก็เอาชุด หัวฉีดใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวชุดคาบูเดี๋ยวก็ต้องปลดทิ้ง นะครับก็ประมาณนี้นะครับ งานที่ทำมันก็ต้องเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับก็ต้องทำสเต็ปนี้นะครับ ใจเย็นนิดนึงนะครับ ไม่มีใครหรอกที่เอา อยากเอารถลูกค้ามาทิ้งไว้นานๆนะครับตังก็เก็บไม่ได้อะไรอย่างนี้ นะครับเข้าใจผมนิดนึงนะครับ ลูกค้าก็อยากได้รถดีๆนะครับอยากขับดีๆแต่ก็รีบรีบนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ต้องใจเย็นนิดนึงทำเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟอะไรต่างๆนะครับรถมันต้องได้ลองขับนู่นนี่นั่นบ้าง นะครับ โอเคครับประมาณนี้ ประกอบเข้าเรียบร้อยเป็นบางส่วนนะครับ เนี่ยเรามาทำแบบนี้เหมือนคล้ายๆกับดูแลใหม่อีกครั้งเลยพวกทางเดินน้ำอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เช็คให้หมดนะ พวกท่อน้ำอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆเหมือนมาถอดแล้วมาประกอบใหม่แล้วก็มาขัด อะไรต่างๆให้ใหม่หมดนะครับรอยต่อต่างๆอะไรเงี้ยพวกตานงตาน้ำท่อน้ำอีกนะครับท่อน้ำก็ถอด นะครับท่อน้ำก็ถอดก็ต้องเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคคันนี้เก็บร้อยเปอร์เซ็นต์ละเดี๋ยว รออีกนิดหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ จานจ่ายหัวฉีดนะครับ อันนี้หัวฉีดนะครับ ฝาครอบวาล์วอะไรต่างๆเช็คให้เรียบร้อยนะครับท่อ ไอ ดี นะครับ สายไฟปลดทิ้งแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมได้ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับพวกท่อน้ำต่างๆนะครับคราบของคาบูหายไปหมดแล้ว นะครับคราบคาบูดูนะครับ กองน้ำมันเบนซินก็จะบานแป๊บให้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เช็ครั่วว่ามันรั่วไหมนะครับ ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องนะครับชุดสายฟงสายไฟเขาเข้าไปเรียบร้อยนะครับระบบไฟพร้อมที่จะติดแล้วนะครับ นี่คอยแยกนะครับคอยแยกนะครับสายหัวเทียนยังเดิมอยู่นะ นะครับแล้วก็จานจ่ายหัวฉีดละหัวเราเตอร์แผ่น ซี ดี ไอ ของแท้นะครับคุณจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ท่อน้ำก็เปลี่ยนเป็นหัวฉีดนะครับเปลี่ยนเก็บหมดเลยนะครับเหลือแต่เครื่องเครื่องกับพวกชุดสายพานไว้แล้วก็คอมแอร์แค่นั้นเองนะครับพวกชุด อุปกรณ์ต่างๆเนี้ยเป็นหัวฉีดเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ นี่ ชุดสายไฟนะครับแมปตัวสั่งจ่ายน้ำมัน นะครับเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ อะไรต่างๆอยู่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ระบบไอ้พวกระบบแอร์นี่ไม่เกี่ยวนะครับเอาไม่ยุ่งกันนะครับอยู่ต่างหากนะครับแยกโซนกันต่างหากนะครับอันนี้คือปลั๊กของแอร์นะครับอันนี้คือแยกโซนกันต่างหากแล้ว นะครับไม่เกี่ยวกับระบบพวกระบบแอร์นะระบบแอร์ที่ลูกค้าต่อมาดูนะครับหนึ่ง สอง สองตัวละ นะครับ สองตัวนะครับ สามนะครับอันนี้น่าจะเป็น delay ไอ ไฟหน้านะครับ แล้วก็ สี่ นะครับ เนี่ยมีทั้งหมดสี่ตัวแล้วดีเลย์ที่เขาติดเพิ่มมานะครับโอเค เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมาดู ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับเดี๋ยวผมกำลังใส่ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ แล้วก็มาดูอุปกรณ์ในรถนะครับก็ใส่เข้าไปแล้ว เดินสายไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดินสายไฟเรียบร้อยแล้วครับ เหลือพร้อมสตาร์ทแล้วนะครับสายไฟผมก็เดินเรียบร้อยแล้ว อันนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ อันนี้สายไฟยังเหลือกล่องนะครับสายไฟผมเดินเข้าเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือผมเจาะแบบนี้เลยนะแล้วก็พ่นสีให้ลูกค้านะครับอันนี้คือปั๊มติ๊กนะครับเราถ้าปั๊มติ๊กเสียเราจะได้ service ง่ายๆนะครับ ก็พ่นสีอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวหาอะไรมาปิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเสร็จเก็บเรียบร้อยแล้ว ให้ดูรายละเอียดชัดๆอีกทีนะครับ ชุดสายไฟไม่ได้ตัดต่อเลยเอาง่ายๆนะครับ จะมีฟิวส์ตรงนี้อยู่หนึ่งตัวนะครับฟิวส์ของหัวฉีดนะครับ ฟิวส์สิบสองโวลต์นะครับ ครับดูกันประมาณนี้เลยนะครับคราบคาบูหายไปหมดแล้วนะครับ นี่แปลงเป็นคอยแยกให้นะครับทีเด็ดคือชุด vacuum นะครับ vacuum ดูกันเอานะครับ vacuum แปลงให้สองตัวนะครับนี่ vacuum นี่นะครับ โอเคคลิปนี้ขอจบไว้ประมาณนี้เดี๋ยวรอให้เครื่องติดวิ่งได้เดี๋ยวมาถ่ายกันอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้คาบูนะครับ
จะไปซื้อส้มตำไหมคะ